เสียอยู่ละลาบ ลาบเสียอยู่บ่
ฟักเนี่ยมันดี ฟักเนี่ยมันดีนะ แต่พ่อแต่แม่นี่โอ้ย มันจะไปฟักเนี่ย มันเฮ็ดมันบ่กินดู
ผู้เฒ่ายำยาก เป็นฝักเป็นตอน
มันบ่กินดู ยังบ่กินดูบ่ มันบ่มีเกียงขานะ หัวบ่ค่อยกินได้ดี กินแต่กล้วย กล้วยล่ามันสินำมากิน เจ้าขา กับหมดตัวเหี่ยวสีหญ้ามาหามาค้าขาย
บ่แพงเลยแต่กี้
บ่แล้ว ตองละ 10 บาท โอ้ย บักใหญ่หนึ่ง
บ่คือคู่มื้อนี่เด้
โอ้ย คู่มื้อมันแพงเนี่ย
เราก็ เราขวดหนึ่ง
เราขวดอันนี้ ขวดแต่ข้าวกูยังจำนี่ ขวดอันนี้นะ ขวดเป๊ปซี่ เราต้มขวดละ 10 สลึง อีพอแล้วต้มปีนั้น เขามา พอนี่ป่วยแล้วกูมาซื้อกินนี่ เมาเหล้าเว้ยเหล้า ไม่ไปทางไหนสะ
ข้อยก็ทันแต่เราอันนั้นนะ เราขวดละ 20 กว่าบาทนี่ละ เราโรงงาน เราโรงงาน คู่มื้อเท่าไหร่ล่ะ ขวดใหญ่
ว้าย เฮาสิอยู่บ้านป้องก็ 110 เลย คันซื้อบ้านเฮา 70 70 65 อาหาร คู่สบาย ยังเบิ่งเมียแล้ว เบิ่งจะพาใส่ว่า ครับ
ตรงไหน
พาลงมาจังซี่ พาลงมาจังซี่ ก็มาแยกนี่ เขาเปลี่ยนข้อเข่าให้ใหม่ เอาหยังออกใส่ ตัวนี้กุ้ม 30 ปี โอ้ย แล้วบ่ได้อยู่พอ 30 ปีเด้อว่า คันไล่คิวไปโลดแล้วว่า
สดน้ำต้ม แซ่บดีขนาด นี่มันหวานหลายเนาะ
หลายเนาะ ข้าวเย็นมันเหนียว